พบกับหมียามว่าง EP กับข้าวลูกบ้านนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ ก่อนจะถึงเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้เราได้กับข้าว อะไรกันบ้างนะครับ เรามาชมกันเลยครับ นี่จะเป็น กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ ข้าวเปล่าครับข้าวเปล่า2ถุงข้าวเปล่าถุงที่3ต้มจืดครับ ไข่ต้มครับ ลาบหมูครับข้าวเปล่าอีก1ถุงครับ แหนมครับ ผัดผักบุ้งครับ2ถุงข้าวเปล่าครับ ต้มจืดมะระครับ ขนมครับ กล้วยบวชชีครับ แล้วก็ขนมปังครับนี่ก็จะเป็นกับข้าวทั้งหมดนะครับที่ลูกบ้านให้เราเช้าวันนี้วันศุกร์ครับขอบคุณลูกบ้านทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนะครับ ฝากกดติดตามหมียามว่าง EP ต่อไปด้วยนะครับว่าเราจะทำอะไรกัน ขอบคุณมากครับ